Raptor สามจุดศูนย์ แต่ง เจ็ดแสน หล่อแค่ไหน ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยจะพามาชมเจ้าตัว Raptor สามจุดศูนย์ นั่นก็คือตัว วี หก ของเรานั่นเองค่ะ มาพร้อมกับขุมพลัง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็นี่เลยแต่งอะไรให้คุณลูกค้าบ้างในมูลค่า เจ็ดแสน บาทนะคะ จะดุแค่ไหนจะหล่อแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะคะ ตัว Raptor ของเรานะคะ signature ของเขาเลยก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ มาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเดิมๆที่มาจากโรงงานของเจ้าตัวรุ่น Raptor ของเรานะคะ และที่เพิ่มขึ้นมามีอะไรบ้างมาดูนี่เลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้อัพซีรีส์ขึ้นนะคะ เป็นยาง บี เอฟ เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากขอบ สิบเจ็ด เป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ มาที่ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองแปดห้าห้าห้า นะคะ นี่เลยหล่อๆต้องยกให้เจ้าล้อแม็กนี่เลยค่ะ เป็นล้อฟอร์ดนะคะ เป็นก้านแบบก้านวายสีดำด้านนะคะ และก็นี่เลยปั๊มเบรก Brembo ค่ะ ตัวนี้จะเป็น หก pot นะคะ แล้วก็จะให้เป็นจานที่แบบขนาดใหญ่ขึ้นด้วย อ่า เป็นยังไงบ้างคะ แค่ตัวนี้ก็เกือบครึ่งล้านแล้ว เออ อย่างนี้เลย นี่เลยค่ะ ส่วนด้านข้างนี่เลยนะคะ ฟิล์มเป็นของตัว V-Cool เลยนะคะ ตัวนี้เป็นของท็อปสุดเลยก็ว่าได้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบติดด้านหน้า หกสิบ แล้วก็รอบคันเป็นตัว แปดสิบ นะคะ ที่แบบอยากได้ความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ เราก็ติดตัวมืดให้เลยนะคะ นั่นก็คือ แปดสิบ นะคะ ส่วนด้านบนนี่เลยค่ะ ลูกค้าเพิ่มเป็นตัว wrap นะคะ เป็น wrap ครึ่งคันนั่นเองค่ะ เลือกเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านดำเงานะคะ น้องปุ๋ยจัดให้ได้เลยค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ส่วนล้อด้านหลังนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มเบรกเหมือนกัน เป็นของ Brembo เช่นกันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เราจะให้มาที่ สี่ pot นะคะ จานเบรกก็ให้ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเบรกไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ อ่า และที่สำคัญนะคะนี่เลยค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้าเขาเรียกว่า roller lid ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นของศูนย์นะคะ ในของตัว Aeroguard นะคะ ตัวนี้ให้รับประกันอยู่ที่ สาม ปีนะคะ รับประกันศูนย์เลยนะคะ อันนี้เวลามีปัญหาอะไรนะคะ เราเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศเลยนะคะ เพราะอันนี้มันเป็นของแท้ของ Ford นั่นเองค่ะ อ่าแล้วที่หล่อๆของเขาเลยค่ะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จะเป็นตัวนี่เลยค่ะ ท่อคู่นะคะ ของตัว Raptor เขาให้ท่อคู่มาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เรา up up มาเป็นตัวท่อคู่ของ เอช เค เอส นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะให้อ่าเขาเรียกว่าปรับระดับท่อให้แบบเสียงดังได้ด้วยนะคะ ถึง สี่ ระดับนั่นเองค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ งบ เจ็ดแสน ให้แบบจัดหนักจัดเต็มหล่อๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็โทรหาน้องปุ๋ยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ ตอนนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่ยังหารถ Ford ไว้ใช้งานไว้ขับในครอบครัวนะคะ เรายังมีจัดในงานมอเตอร์โชว์อยู่นะคะ ถึงวันที่ หก เมษายนนี้นั่นเองนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเข้าไปชมในงาน หรืออยากจะเข้ามาที่โชว์รูมก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ หรือติดต่อหาน้องปุ๋ยได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่โชว์รูมของเราก็จัดงานนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าจัดโปรเดียวกับงานมอเตอร์โชว์นั่นเองค่ะ ให้โปรโมชั่นที่เหมือนกับในงานมอเตอร์โชว์เลยค่ะ ไม่ต้องเข้าไปเบียดคนเยอะแยะ ไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องแบบรอรถติดนะคะ เข้ามาที่นี่ก็ได้โปรโมชั่นเดียวเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปหน้าจะพาไปดูเจ้าตัวรถรุ่นไหน แต่งหล่อแค่ไหน โปรโมชั่นจะดีแค่ไหน ไว้รอติดตามกันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ